เชฟมด The Best Bakery สอนสร้างธุรกิจขนมนะคะ วันนี้ค่ะมดจะชวนเพื่อนๆมาเลือกแพ็กเกจขนมกัน การทำขนมนะคะ แล้วก็การเลือกบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมเนี่ย ทำให้เพื่อนๆสามารถขายสินค้าขายขนมของเราเนี่ยได้ในราคาที่สูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เหมาะสมกับขนมของเราด้วยค่ะ แต่จะเลือกยังไงตั้งแต่แรกเลย บางทีทำออกแบบสติกเกอร์ไปแล้วเรียบร้อยเลยค่ะ ถึงเวลาไม่เข้ากับบรรจุภัณฑ์ก็ต้องไปสั่งทำสติกเกอร์ใหม่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเสียเวลา วิธีการเลือกบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็มี 3 เทคนิคค่ะคร่าวๆดังนี้ งั้นเรามาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรกที่มดพูดถึงเนี่ย ให้เพื่อนๆถามถึงสินค้าที่ตัวเองจะขายว่า เราเนี่ยต้องการขายขนมประเภทนั้นน่ะเป็นแบบแช่เย็นหรือว่าไม่แช่เย็นเนี่ยจะขนส่งแบบไหน ขนส่งแบบแช่เย็นแช่แข็ง หรือจะขนส่งไปรษณีย์โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปโฟกัสว่าขนมของเราเนี่ยควรจะเก็บแบบไหน เก็บรักษาแบบไหน แล้วก็อยากจะขายให้มีอายุนานแค่ไหนเพื่อที่จะ ได้ไปเลือกบรรจุภัณฑ์ถูก แล้วก็ไปออกแบบสติกเกอร์ถูกนั่นเอง ข้อ 2 เลยก็คือว่าเราควรจะต้องถามต่อว่าแล้วเราต้องการที่จะมีอายุขนมเนี่ยกี่วัน แล้วเราก็ลองเลือกบรรจุภัณฑ์นั้นๆนะคะ มาสัก 3-4 แบบละกันมดขอยกตัวอย่างเป็น เอแคลร์ แล้วกันนะคะ ถ้าเป็น เอแคลร์ เนี่ยเราอาจจะเลือกบรรจุภัณฑ์มาเป็นนี่เลยค่ะมดยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะ ก็จะเป็นแบบกล่องพลาสติก แล้วก็อีกแบบนึงเป็นกล่องคราฟ อีกอันนึงก็เป็นกล่องที่เหมือนเราไปสั่งทำขึ้นมานะ รูปร่างหน้าตาสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ลองเก็บอายุขนมนะคะของ เอแคลร์ เนี่ยดูให้แตกต่างบรรจุภัณฑ์กัน เราควรจะทำขนมนะขึ้นมารอบเดียวกันเลย ในวันเดียวกัน แล้วก็ลองเก็บอายุสินค้าเนี่ยในแบบของบรรจุภัณฑ์ที่เราเลือกมาทั้ง3แบบ แล้วก็ในส่วนของการเลือกบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาได้แล้วเนี่ยทั้ง 3-4 แบบเนี่ยหลังจากเพื่อนๆลองเก็บอายุสินค้าดูแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการอายุขนมนะคะให้นานมากขึ้น เช่นมากกว่า 2-3 วัน ถ้าเป็นในกรณีของขนม เอแคลร์ นะ เราก็ควรจะมีการมีพันพลาสติกแรปก่อนนะคะ หรือว่าก่อนจะปิดฝากล่องทำให้ขนมของเราเนี่ยสัมผัสอากาศ จากตู้เย็นเนี่ยได้น้อยที่สุด อย่างเช่น ถ้าเราไปเลือกกล่องแบบนี้นะคะ กล่องที่มีลักษณะอย่างเงี้ย ตอนที่เราห่อเป็นกระดาษธรรมดา เวลาเราเก็บเนี่ยขนมเนี่ยเขาก็จะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายทางที่ดีเราก็ควรจะมีพลาสติกแรปขึ้นมาอีกอันนึง หรือเป็นพลาสติกที่สำหรับห่อขนมเนี่ยอีกชั้นนึง แล้วก็เป็นกระดาษน่ารักน่ารักเนี่ยห่อปิดไปนะ ก็จะทำให้ขนมของเราเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปัจจัยข้อที่3ก็มีผลค่ะ ปัจจัยข้อที่3ที่มดว่าเนี้ยก็คือการเก็บอายุขนมนั่นเอง ตั้งแต่ตอนแรกที่มดบอกนะคะ ให้เราตอบคำถามก่อน ข้อแรกคือการเลือกขนมก่อนว่าสินค้านั้นจะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นนะคะ ข้อที่2ก็คือให้เพื่อนๆลองมาเลือกบรรจุภัณฑ์ดูที่เราต้องการที่จะใส่ขนมของเราสัก 1-2 แบบนะคะ แล้วเราก็มาในหัวข้อที่ 3 คือทุกอย่างเนี่ยที่เราเลือกมาแล้วเราควรจะต้องเก็บอายุสินค้าอันนั้นดูค่ะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปถึงขั้นการออกแบบสติกเกอร์ทำสายคาดอะไรนะคะ วุ่นวายก่อนที่จะถ่ายรูปเนี่ยเราควรจะทำ3ขั้นตอนนี้ให้ครบกับขนมของเราที่เราอยากจะวางขายก่อนค่ะ ในส่วนของการเก็บอายุขนมนะคะ เพื่อนๆก็ควรจะเก็บอายุขนมเนี่ยซ้ำนะคะ สมมติว่าเราได้บรรจุภัณฑ์แบบ A มาแล้ว แล้วเราก็ชื่นชอบว่าแบบ A ตอบโจทย์เรามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเก็บรักษา หรือแม้กระทั่งการออกแบบขนมออกมานะคะ แล้วก็ทำให้ดูน่ากินน่าซื้อเนี่ยเราควรจะกลับมาดูที่การเก็บรักษาอีกครั้งหนึ่งอายุสินค้าเนี่ยซ้ำดูนะคะอย่างน้อย 2-3 ครั้งนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะให้ขนมของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ถึงมือผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง โดยปกติแล้วนะคะ บรรจุภัณฑ์ที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยก็มักจะมีข้อจำกัดค่ะ เช่น มีอยู่ขนาดนี้แบบนี้แบบเดียว บางคนก็อาจจะต้องไปสั่งทำกล่องอะไรเงี้ยมดก็ไม่ได้อยากจะแนะนำให้ดูวุ่นวายขนาดนั้นนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆลองหาแพคเกจจิ้งที่อยู่ตามท้องตลาดเนี่ยแล้วก็มาประยุกต์แล้วก็ดัดแปลงเพื่อที่จะใช้กับขนมตัวเองได้นั่นเองค่ะ มดก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเช็ค 3 ข้อนี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการเลือกแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ เพื่อไปปรับใช้กับขนมของเรา ว่าอาจจะมีรายละเอียดแล้วก็ขั้นตอนอยู่บ้างทำให้เราเนี่ยจะต้องใส่ใจแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการเลือกมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นเทคนิคที่ประหยัดเวลาเพื่อนๆค่ะ บางทีการที่เราคิดว่าขนมตัวนี้ของเราเหมาะกับแพ็กเกจนี้อย่างเดียว แต่บางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของการขนส่ง ที่อยากได้อายุที่มากกว่า 2-3 วัน บางคนอาจจะอยากได้ 5-7 วัน บางทีนะคะ การที่เราได้ลองเปลี่ยนแพ็กเกจดูนะคะ แล้วก็มีการปรับแต่งอะไรนิดหน่อยเนี่ยเกี่ยวกับแพ็กเกจของขนมเนี่ยก็จะทำให้อายุขนมของเราเก็บได้นานมากขึ้นค่ะ หวังว่าเทคนิคการเลือกแพ็กเกจนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกแพ็กเกจให้เหมาะกับขนมของตัวเองได้มากขึ้นมดก็ขอฝากให้เพื่อนๆติดตามมดนะคะ ที่ช่องทางได้ดังนี้เลยค่ะ วันนี้เชฟมดไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ